การที่เรามีกำลังใจ วันนี้ท่านอยากให้เราเน้นเรื่องกำลังใจ อันเนื่องมาจากว่าบางคนจะคิดว่าเราจะมีกำลังใจอะไรในการที่จะปฏิบัติทำยังไงถึงจะปฏิบัติกำลังอะไรก็ไม่มีบุญบารมีก็น้อย สิ่งที่เป็นการที่เราคิดแบบนี้นะครับมันจะทำให้การปฏิบัติเข้าสู่มรรคสู่ผลของเราเนี่ยมันล่าช้าเนื่องจากว่ามันเป็นอกุศลกรรมที่มันดลจิตของเราให้คิดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา จริงๆคนที่เกิดมามีร่างกายครบ32มีหน้ามีตาปกติผิวพรรณปกติ เบื้องต้นเนี่ยกำลังที่เขารักษามาอย่างน้อยๆศีลของเขาก็ต้องเริ่มบริสุทธิ์ ดังนั้นจะบอกว่าตัวเองไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีบารมีเป็นอะไร จริงๆแล้วถ้าไม่มีเนี่ยเราก็คงเกิดมาพิการเกิดมาแล้วตกทุกข์ได้ยากต่างๆนานาแต่บางคนก็มีกินมีใช้มีชีวิตที่ดีแต่ทำไมยังบอกตัวเองว่าบุญบารมีไม่มี ดังนั้นสิ่งที่เป็นกำลังใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ และบุคคลใดที่เริ่มเข้าที่ที่มีบุญบารมีเกิดมาเป็นมนุษย์พร้อมบริบูรณ์แล้วมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายพร้อมบริบูรณ์ในการที่จะปฏิบัติแล้ว มีสมองที่ปกติสามารถคิดอ่านเข้าใจสิ่งต่างๆได้ กำลังบุญตรงนี้ก็มากพอโขแล้วกับการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้วบุญที่สำคัญก็คือเราได้เกิดมาอยู่ในยุคของพระพุทธศาสนามีครบทั้งองค์สามนั่นก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทำไมเราจึงไม่มีบุญทำไมเราคิดอย่างนั้นอยู่ทั้งๆที่ขณะนี้เราโชคดีขนาดไหนแล้ว เท่านั้นยังไม่พอถ้าเราไม่มีกำลังบุญบารมีการที่เราจะเป็นคนทั่วไปเราก็เป็นได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพไปวันๆเกิดขึ้นมาก็ใครมีโตขึ้นมาก็ทำงานอยากทำงานดีๆอยากมีลูกมีสามีมีครอบมีครัว ทำธุรกิจธุรกรรมหาเงินหาทองใช้เพื่อมีความสุขวิ่งหาความสุขอยู่บนสิ่งที่วิ่งหาไปเรื่อยๆแต่กับสำหรับบางคน ที่เขาวิ่งอยู่แบบนั้นไม่ช้าไม่นานก็แก่ไม่ช้าไม่นานก็ต้องตายเราก็เห็นมานักต่อนักแล้วแต่สำหรับ ผู้คนที่เริ่มสนใจในการที่จะมาปฏิบัติ เริ่มสนใจที่จะเข้าวัดเริ่มสนใจที่จะเริ่มให้ทานกำลังใจกำลังบุญบารมีตรงนี้ก็เริ่มส่งเขาแล้วให้เห็นถึงว่าการที่เราสร้างบุญบารมีนั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้